วัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเอมมี่นะคะ วันนี้คุณครูจะมาสรุป grammar ที่ออกข้อสอบบ่อยมาก ๆ เลย ให้ดูกันในตัวนี้นะคะ ก็คือ agreement นั่นเอง agreement คืออะไรเด็ก ๆ เรียนไปแล้ว บางคนที่เรียนกับคุณครูนะคะ agreement ก็คือการที่ประธานกับกิริยาจะต้องผันไปด้วยกัน ประธานเอกพจน์ กิริยาเอกพจน์ ประธานพหูพจน์ กิริยาพหูพจน์นะคะ คราวนี้เรามาดูกันเลย ถ้าเป็นประธานที่ดูง่ายๆเนี่ย เราสามารถที่จะดูได้เลย แต่มันจะมีประธานบางตัวที่เด็กๆอาจจะสับสน หรืออาจจะสงสัยว่าดูยังไง มาดูกันค่ะ ตัวแรกเลยค่ะเด็กๆ ถ้าประธานเอกพจน์ 2 ตัว เชื่อมด้วย and จะกลายเป็นพหูพจน์ ดู example นะคะ Jane and Anne are friends สองคนใช้ are นะคะ ต่อมา ถ้าประธานเชื่อมด้วย and ก็จริงค่ะ แต่เมื่อนำไปใช้เขาถือว่าเป็นหนึ่งเดียว ใช้ด้วยกันรวมเป็นหนึ่งเดียว เราจะถือเป็นเอกพจน์ทันทีค่ะ Bread and butter is good for breakfast นะคะ Bread and butter ถือว่าต้องทานด้วยกันค่ะ ฉะนั้น 2 ตัวเนี้ยถือว่าเป็นเอกพจน์ และยังมีคำอื่นๆ อีกหลายคำ เช่น spaghetti and sauce แบบนี้ เราก็ถือว่าต้องทาน spaghetti คู่กับ sauce ก็ถือเป็นเอกพจน์เช่นกันนะคะ ต่อมา ประธานเอกพจน์เชื่อมด้วย and เด็กๆต้องสังเกต article ค่ะ ถ้ามี article เพียงแค่ตัวเดียว จะกลายเป็นเอกพจน์ทันที The manager and owner is going to Thailand เด็กๆเห็นไหมคะ The manager มี article the แค่ตัวเดียว จึงใช้ verb เป็น is นะคะ ต่อมา ถ้าประธาน 2 ตัวค่ะ และมี article 2 ตัว จะกลายเป็นพหูพจน์ทันทีค่ะ The teacher and the student are very happy เห็นไหมคะ article 2 ตัวเป็นพหูพจน์ทันที ต่อมาคำนามที่เป็นกลุ่มหลายคนงงค่ะ คำนามที่เป็นกลุ่มเป็นหมู่เป็นคณะ class family group team company committee government crew cabinet jury คำพวกนี้เรามาดูความหมายก่อน class ชั้นเรียน family ครอบครัว group กลุ่ม team ทีม company บริษัท committee คณะกรรมการ government รัฐบาล crew ลูกเรือนะคะ cabinet คณะรัฐมนตรีและ jury คณะลูกขุนที่อยู่ในศาล กลุ่มนี้นะคะเด็กๆ เราต้องดูความหมายในบริบทในประโยคค่ะ ถ้าทั้งกลุ่มทำกิริยาเหมือนกัน จะเป็นเอกพจน์ค่ะ แต่ถ้าต่างคนต่างทำกิริยาต่างกัน จะกลายเป็นพหูพจน์ทันทีค่ะ มาดูนะคะเด็กๆ ถ้าเป็น of face ก็คือมีคำว่า of เด็กๆดูง่ายมากเลยค่ะ ให้ดูคำนามหน้า of เป็นประธานค่ะ The boxes of pen are on the chair ประธานคือคำว่า boxes ไม่ใช่ pen นะคะ แต่ค่ะ ถ้านามตัวแรกไม่ชี้เฉพาะ นามที่อยู่หน้า of อะค่ะเด็กๆ เป็นคำไม่ชี้เฉพาะ ให้เด็กๆถือนามตัวหลังเป็นประธานแทนค่ะ Most of the teachers are nice เด็กๆเห็นไหมคะ most แปลว่าส่วนมาก ส่วนใหญ่ ซึ่งไม่ชี้เฉพาะ ฉะนั้นในกรณีนี้ teacher จะเป็นประธานแทนนะคะ ต่อมา ถ้าประธานเนี่ยมีคำต่อไปนี้ มันจะเป็นคำที่ในหนึ่งคำเนี่ยค่ะ จะมีนามตัวที่ 1 กับนามตัวที่ 2 เราจะถือนามตัวที่ 2 เป็นประธาน มีอะไรบ้างคะ neither nor ไม่ทั้งสองอย่าง either or เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง not only but also ไม่เพียงแต่แต่ยังนะคะ เราจะถือนามตัวที่ 2 เป็นประธานค่ะ Neither the student nor the teacher has come to class today เด็กๆเห็นไหมคะ นามตัวแรก the teacher นามตัวที่สองเออนามตัวแรก the student และนามตัวที่สองคือคำว่า teacher ฉะนั้นประโยคนี้ค่ะ teacher ถือเป็นประธานนะคะ ต่อมาคำเหล่านี้ค่ะ เราเรียกว่าส่วนขยายนะคะ with including including with together with in addition to as well as along with accompanied by หรือ besides คำเหล่านี้เนี่ยค่ะ เราถือว่าเป็นส่วนขยาย ฉะนั้นเราจะไม่ถือคำเหล่านี้เป็นประธาน ประธานจะอยู่หน้าคำเหล่านี้นะคะ The teacher as well as 200 students has decided to join our project เด็กๆเห็นไหมคะ คุณครูไปกับนักเรียน 200 คน เข้าร่วมตัดสินใจเข้าร่วมโปรเจกต์นี้ ฉะนั้น the teacher เป็นประธานค่ะ as well as 200 students เป็นส่วนขยาย has ผันตามประธานนะคะ ต่อมา ชื่อหนังสือ ภาพยนตร์ หนังสือพิมพ์ ละคร จำนวนเงินระยะทางเวลาหรือประเทศ พวกนี้เป็นเอกพจน์ทั้งหมดค่ะ The Daily News is the most famous newspaper ฉะนั้น Daily News เป็นเอกพจน์ใช้ is ค่ะ ต่อมา ถ้าประธานมี 2 ตัวค่ะ มีประโยคบอกเล่าและประโยคปฏิเสธ เราจะถือประธานที่เป็นประโยคบอกเล่าเป็นประธานค่ะ You not I are happy for that decision. คุณนั่นแหละไม่ใช่ฉันนะที่แฮปปี้กับการตัดสินใจนั้น ฉะนั้นประธานคือคำว่า you ค่ะนะคะ เขาบอกว่านามที่มีรูปเหล่านี้ถือเป็นรูปพหูพจน์ และก็ทำหน้าที่เป็นพหูพจน์ด้วยค่ะ trousers กางเกงขายาว shorts กางเกงขาสั้น clothes เสื้อผ้า drawers ลิ้นชัก scissor กรรไกร tweezer คีม arms อาวุธ wage ค่าจ้าง spectacles แว่นขยาย glasses แว่นตา whisker หนวดของเสือหรือแมวนะคะคำเหล่านี้เนี่ยมันมากกว่าหนึ่งอยู่แล้ว มันจะต้องเป็นพหูพจน์ค่ะ Those trousers are long กางเกงเหล่านั้นขายาวหรือยาวนะคะ ต่อมารูปเหล่านี้ค่ะเด็กๆ มันไม่ได้ใส่ s แต่ความหมายเป็นพหูพจน์ค่ะ People ประชาชน police ตำรวจ children เด็กๆ cattle ฝูงวัวควาย และ poultry ฝูงเป็ดไก่ ข้อนี้ออกข้อสอบบ่อยมากๆ เป็นพหูพจน์นะคะ The police are arresting him now. ตำรวจกำลังจับเขานะคะ ต่อมา นามต่อไปนี้รูปเป็นพหูพจน์ แต่จริงๆ แล้วเป็นเอกพจน์ค่ะ Physics วิชาฟิสิกส์ Economics วิชาเศรษฐศาสตร์ Politics วิชาการเมือง Mathematics วิชาเลข News ข่าว Mumps คางทูมที่เป็นโรค Mumps and measles นะคะ Ashes แปลว่าควัน Means วิธีการ คำเหล่านี้เติม s ก็จริง แต่ถือเป็นเอกพจน์ค่ะ Mathematics is difficult for me. ต่อมาค่ะ คำเหล่านี้ค่ะ ถือเป็นนามไม่ชี้เฉพาะ ถือเป็นเอกพจน์เท่านั้น Everybody, everyone, anybody, anyone, somebody, someone, nobody, no one, everything, anything, something, nothing, each, any, one, the other, another เป็นเอกพจน์หมดเลยค่ะ Everybody knows she is the best teacher. ต่อมาค่ะ นามต่อไปนี้เนี่ยรูปเอกพจน์และพหูพจน์ใช้รูปเดียวกัน เด็กๆต้องดูบริบทว่าพูดถึงตัวเดียวหรือหลายตัวค่ะ Deer กวาง sheep แกะ fish ปลา salmon ปลาแซลมอน trout ปลา trout herring ปลา herring และ cod ปลาคอดนะคะ That fish is swimming slowly. ปลาตัวนั้นกำลังว่ายน้ำอย่างช้าๆ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ The บวก adjective จะมีความหมายว่ากลุ่มคน เช่น The rich are getting richer and the poor are getting poorer กลุ่มคนรวยก็ยิ่งรวย กลุ่มคนจนก็ยิ่งจน ฉะนั้น the บวก adjective กลุ่มคนจะใช้เป็นพหูพจน์ค่ะ เดี๋ยวต่อจากนี้ไปดูนะคะ ข้างท้ายจะเป็นคำถามให้เด็กๆตอบลงมาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ คำถามจากแนวข้อสอบของจริง เด็กๆลองอ่านแล้วก็ลองตอบมาในคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยให้ค่ะ เจอกันในวิดีโอต่อไปนะ